แอฟ ทักษอรตอบตรงสาเหตุแม้ชีวิตคู่พังก็ไม่เสียใจที่เลือกสงกรานต์ ทักษอรได้เปิดใจถึงทุกเรื่องราวชีวิตในรายการ YouTube ของป๋าเต็ด ยุทธนา บางช่วงบางตอนแอฟนั้นก็ได้เผยถึงเรื่องราวครั้งชีวิตครอบครัวต้องล้มเหลว ถึงแม้ว่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ดีนัก แต่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยแอฟนั้นได้เผยว่าก่อนจะจบความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นแอฟหรือคุณสงกรานต์ แอฟเชื่อว่าทั้งแอฟและเขาได้เรียนรู้อะไรในชีวิตนั้น และก่อนที่เราจะมาเจอเหตุการณ์นั้น เราก็เคยมีความสุขกันมาก่อน ทุกวันนี้บางคนนั้นก็ถามหรือบางคนนั้นก็จะซ้ำ เห็นไหมบอกแล้ววันนั้นไม่น่าเลือก ไม่ค่ะ ย้อนกลับไปวันนั้นแอฟก็จะเลือกแบบนี้ แล้วแต่คุณเลือกเลย แต่สำหรับแอฟไม่ว่าตอนจบจุดหมายปลายทางมันจะไม่ได้จบแบบทุกคนวาดฝันไว้ แต่แอฟพอใจและแฮปปี้ที่อย่างน้อยช่วงชีวิตในตอนนั้นแอฟมีความสุข บางคนบอกก็คุ้มค่าแหละ แอฟได้น้องปีใหม่มา มันก็ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ต่อให้แอฟไม่มีปีใหม่ ณ วันนั้นแอฟก็ตัดสินใจแบบนั้น ให้แอฟเลือกแอฟก็เอา ดีกว่าเกิดมาแล้วแอฟไม่เคยมีช่วงที่มีความสุขเลยเพราะกลัวว่ามันจะไม่ได้สำเร็จไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตแอฟ ไม่ได้ต้องการขนาดนั้น สำหรับแอฟแค่ไหนแค่นั้น ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว enjoy กับมันที่สุดแล้ว ณ โมเมนต์นั้น ไม่เป็นไร จบและเริ่มใหม่ได้ ไม่ได้เป็นคนที่ถ้าความสุขที่คุณเลือก ณ วันนั้นมันจะไม่อยู่ยาวไปจนถึงวันสุดท้ายที่คุณมีชีวิตอยู่ แล้วจะไม่เลือกมัน แอฟเลือก เป็นอีกหนึ่งความคิดและทัศนคติดีๆของแม่แอฟค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ